ทริปพักร้อนท่ามกลางธรรมชาติอันงดงามของเม็กซิโก กลับกลายเป็นนรกของหนุ่มสาวชาวอเมริกันสี่คน เมื่อได้พบกับชายลึกลับที่ชวนไปเดินป่าค้นหาซากอารยธรรมมายาโบราณที่มีความอันตรายซ่อนอยู่ เรื่องราวของ The Ruins แดนร้างกระชากวิญญาณที่ฉายในปี สองพันแปด จะเป็นอย่างไร เชิญติดตามรับชมรับฟังจากรีวิวนี้ได้เลยครับแดนร้างกระชากวิญญาณเล่าเรื่องราวของคู่รักชาวอเมริกันสองคู่เดินทางไปท่องเที่ยวอย่างเม็กซิโกครับ ในขณะที่กำลังนอนเล่นอยู่ตรงสระน้ำก็ได้พบกับชายคนหนึ่งที่อ้างว่ามากับพี่สาวที่เป็นนักโบราณคดี มาศึกษาพีระมิดโบราณของอารยธรรมมายาที่มันถูกซ่อนเอาไว้ในป่าลึกอย่างที่ไม่มีใครเคยเข้าไป